สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องอุ้มเมอร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแต่งตัวเป็นโซโรนะครับในการ์ตูนเรื่องวันพีซนั่นเองครับผมก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิ
ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะแต่ผมก็พยายามแบบว่าแต่งให้เหมือนมากที่สุดแล้วโอเคครับผมถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับมาดูที่ว่าจะเป็นยังไงครับผมโซโรเมอร์ของเราครับผมเข้าสู่สมรภูมิเพื่อเป็นตำนานลุยกันเลยครับฝากการกระทืบและกระทืบแชร์ผมด้วยครับเดี๋ยวโซโล่จะโชว์ยิงครับเกมนี้ครับ
สตรีมทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับ สามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผม เวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผม อย่าลืมมาดูกันนะ
ลุยกันเลยดีกว่าครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าผมชนะนะครับก็บอกเลยว่าขึ้นแรงแดงสามดาวแน่นอนครับผมมาดูซิว่าโซโรนัวอาอูเมอร์จะได้หรือเปล่าครับสำหรับเจ้าตัวแรงสามดาวของเราครับผมไปครับเดี๋ยวผมจะลงแบบสนามยิงเป้าแล้วกันนะหรือว่าจุดซ้อมยิงนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม จี เอ็ม เขาตั้งชื่อแบบว่ามันไม่เหมือนกันครับชื่อตอนโดดเนี่ยจุดซ้อมยิงครับชื่อใน map สนามยิงเป้าครับผมก็งงเหมือนกันครับทุกคนครับแถวนี้มีตัวหรือเปล่าเมื่อกี้มันจะเห็นหนึ่งตัวนะแต่เขาน่าจะไปลงไหนก็ไม่รู้ครับผมอ่าด้านหน้าของเรามีครับผม ไปครับหนึ่งคิวก่อนครับเปิดคิวแรกก่อนครับ เว้ย นี่หัวแตกกระบาลโยกไปหนึ่งคิวก็มาดิครับ โซโลเกมนี้เราจะไม่ใช้ดาบนะครับผมทุกคนครับใช้แค่ปืนก็พอนะถ้าผมใช้ดาบด้วยผมตายแน่นอนครับน่าจะฟันใครไม่ตายนะ โซโลมาแบบว่าใช้ปืนแทนแล้วนะครับดาบไม่ต้องนะครับจังหวะนี้เกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะครับผม มีตัวใช่ป่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครเดินวะ จริงด้วยมีตัวครับ อือหือได้วะเรา ต้องจุกมาฝั่งนี้ครับผม เขาวิ่งแล้วว่ะเปิดไปครับ โอ้โหซองว่ะ เรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับผม พันยานครับผมอ่าบางคนนะครับสงสัยว่าทำไมระบบสั่นมันแบบไม่แจ้งเตือนนะครับผม ผมเนี่ยก็เพิ่งรู้นะครับว่าระบบสั่นเนี่ยมันจะบั๊กนะครับผมทุกคนครับระบบสั่นถ้าเรากดทีเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ชอบแบบว่าแจ้งเตือนเรานะครับผม แบบว่ามันจะไม่สั่นนั่นเองนะแต่ถ้าเรากดแบบว่าโซโล่เนี่ยมันจะสั่นนะครับผมอันนี้ทุกคนลองแบบไปแก้ดูนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเกมมันเป็นแบบนี้นะเพราะว่าตอนนี้ผมกดโซโล่เนี่ยแล้วมันแบบว่าแจ้งเตือนครับจบเลยนะครับผมผมก็งงเหมือนกันครับตอนแรกก็ว่าอยู่เอ้าทำไมผมไปกดทีมแล้วระบบสั่นแบบว่ามันไม่แจ้งเตือนวะ มันแบบไม่ทรงไม่สั่นอะไรเลยครับทุกคนครับก็เลยแบบว่าเอ้ยพอรู้แล้วว่ะมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมก็เลยแบบว่าแก้ข้อสงสัยของผมไปครับด้านหน้าของเราเนี่ยมีตัวดีดนะทุกคนนะ อุ้ยด้านหน้ามีตัวปึ๊บอือหือรอดหรอวะเรารอดอยู่ ไม่ใช่ด้านหน้านะครับเมื่อกี้เขายิงผมมาจากด้านหลังเว้ย อยากได้เกาะสองอ่ะเดี๋ยวไปดูตาล่าของเราก่อนนะครับเผื่อเจอเกาะสองนะ จะมาก่อนครับตรงนี้ก็มีตัวดีดมานะเราต้องระวังนะครับผม ด้านหลังก็มีตัวครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับผม ยืนแรกไปเลยนะเมื่อกี้นะทำไมผมกล้ายืนวัดวะ งงเลยอะกล้ายืนวัดเฉยวะ จบละไปฮะมีเกาะอะไรให้เราบ้างวิเกาะสองครับพอดีเลย เอ็ม พี ห้า นี่ว่ะ อยากเล่นซองควงนะครับผมไม่ได้หยิบมานานแล้วซองควงของผม คิดถึงอ่ะทุกคน เอ็ม แปด เอ็ม แปด ต้องมาแล้วแหละเล่นหลายปืนหน่อยแล้วกันครับเกมนี้ครับจัดทุกปืนครับที่เราเจอครับผมอ้าวกระเป๋าสามครับผมสวยพี่สวย เฮ้ยมีตัวด้านหน้านี่ว่ะ ฮันแน่ไอ้สองไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะน้อง เรียบร้อยหัวแตกกระบาลโยกไปดี มีตัวด้านหน้าผมเฉยวะเราก็ไม่เห็นจริงนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยคือแบบโคตรเนียนเลยอะตัวเนี้ย จบเลยนะครับผมศพนี้มีอะไรบ้างวะวิ ยู เอ็ม พี เออเดี๋ยวผมจะเล่น ยู เอ็ม พี ดูเว้ยเป็น ยู เอ็ม พี skin ลั่นสอนครับในตัวนี้นะยิงทีคือแบบว่าลั่นโบแน่นอนครับโดนหัวแบบง่ายๆเลยทุกคนวงเหมือนจะบีบไปใกล้เราเลยนะครับคือแบบไม่ไกลเราเลยนะ ศพที่เรายิงเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอ อ๋อศพมันมาอยู่ตรงนี้เหรอวะ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ศพทำไมแบบมา drop ไกลจังวะไอ้วอยเยอะครับผมสวยพี่สวย ไปครับเดี๋ยวเข้าคาตูก่อนแล้วกัน ล่าไปทีละเมืองครับผม เหมือนจะมีตัวดีดไปฝั่งหอดูดาวนะจริงๆผมก็จำชื่อท่าของโซโลไม่ได้มากนะครับผมเพราะว่าท่าของโซโลเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าชื่อยาวมากเว้ยทุกคน คือจำไม่ได้จริงๆครับผม ด้านหน้าเรามีตัวแฮะเดี๋ยวเดินไปวัดกับคนนี้หน่อยแล้วกันครับผมเหมือนเขาจะเข้าไปสู่ศาลนะเหมือนจะอยู่แถวๆบ้านแน่เลยว่ะหืมบ้านไม้หน้าหน้าผมแน่นอนครับจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเชิงกับคนนี้หน่อยแล้วกันไหม มาดูซิว่าเขาจะตึงแค่ไหนนะ เหมือนจะไปที่ดีดหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไงด้านหน้าผมเจอแล้วครับเปิดไปครับตรงนี้ครับ ไม่โดนหัววะ กระโดดยิงไม่โดนหัวเลยเออเดี๋ยวผมจะมาทำ challenge แบบกระโดดยิงแบบกระโดดยิงตลอดอยู่นะครับผมโอ้โหลูกซองว่ะ ต้องยอมอ่ะทุกคน เปิดไปครับโดนหัวหนึ่งเมตรครับ เอาแตกเสียชีวิตเฉยสวยพี่สวยเอาดิ เมื่อกี้เราเปิดโดนหัวพอดีนะครับเขาเลยแบบว่าเสียชีวิตเลย เดี๋ยวผมจะมาทำแบบว่า challenge กระโดดยิงหัวตลอดอยู่นะครับด้วย เอ็ม แปด นั่นเองนะ อ่าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับขอมานะครับแล้วก็ไปดูช่องพี่โพสพาซ่าพอดีเลยเออแกทำพอดีเลยว่ะ ผมก็อยากจะทำบ้างนะ challenge แบบว่ากระโดดยิงหัว ผมจะทำได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับมีตัวนอกหมอกว่ะเดี๋ยวผมเข้าวงก่อนแล้วกันเว้ยเดี๋ยวผมตายนอกหมอกนะครับคือสองคลิปที่ผ่านมาคือตายนอกหมอกหมดเลยนะทุกคนนะโอ้โหโคตรอายเลยอ่ะตายนอกหมอกตลอดเลยนะครับสองคลิปที่ผ่านมาคือแบบไม่ได้โชว์เลย ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่าวะโอเคครับเก็บกล่องยาก่อนแล้วกันครับอันดับแรกคือต้องเข้าวงก่อนครับมันเขาจะวิ่งมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมไปดักยิงด้านหน้าแล้วกันครับผม ดักยิงมาด้านหน้าดีกว่าเฮ้ยเขาก็จะเห็นเราอยู่ดีวะไปฝั่งไหนดีวะนี่นี่ไงมาละ น่าจะเป็นรถมอไซค์แน่นอนครับขี่เร็วขนาดเนี้ยผมตามไม่ทันเลยอ่ะจบละสงสัยตัวนี้ต้องปล่อยครับผมถ้าผมไปล่าเขาเนี่ยผมตายแน่นอนเว้ย เขามีรถมอไซค์ใช่ปะ ต้องปล่อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวปล่อยก่อนก็ได้เว้ย โอ้โหเกมนี้เกมตึงซะด้วยครับโซโลของเราจะพิชิตสามดาวได้หรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้กับโซโลด้วยนะครับถ้าผมแต่งตัวไม่เหมือนยังไงต้องขออภัยนะเว้ยทุกคนอันนี้ผมแต่งตัวแบบว่าตามแบบโซโลจริงๆนะครับในเวอร์ชันแบบล่าสุดเลยนะนี่ไงโอ้โหตี้เป็นซะด้วยครับด้านหน้าเราวะ ตรงไหนดีวะ เขากำลังวิ่งเลยครับผม โอ้โหตี้เป็นซะด้วยว่ะผมจะไหวเหรอวะต้องลองเชิงว่ะ โซโรโนอาของเรา นี่เขาไม่เห็นเราเหรอ เปิดไปครับ อือหือ ระเบิดไปกินครับ ถึงป่าวะ ไม่โดนเหรอ ระเบิดแฟลชไปอีก ต้องโดนมากแล้วแหละจังหวะนี้อ๋อมันเขาจะกระโดดลงครับผม ทำไมเขาไม่เห็นผมวะ ตาล่านี้แบบมันไม่แจ้งเตือนบางคนเหรอ เอาผมงงแล้วเนี่ย เปิดไปครับหัวหนึ่งเมตรครับ ไอวอลก่อนเกือบตายว่ะสกายเลอร์วะ มีตัวนั้นก็วิ่งแล้วว่ะ โอ้โหต้องปล่อยครับผมยังไงแปดทำไมมันเบาจังวะยิงหัวใครแบบว่าไม่เข้าเลยนะครับผมเดี๋ยวถอยก่อนแล้วกันครับเพื่อความชัวร์ครับ ผมวิ่งยังวะ เดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกันจังหวะเนี้ยไม่อยู่เลยครับผมถอยก่อนแล้วกันครับพี่น้องไอตัวนี้น่าจะตี้เป็นนะครับที่แบบว่าแอบมายิงเรานะคือเขาแบบ snipe ยิงผมด้วยนะเมื่อกี้มาเถอะเพื่อนเรารออยู่ mark แดง เรารอนายอยู่นะ อุ้ยมันเขาจะปะทะกันนะครับด้านหน้าผมว่าเนี่ย ที่แบบว่าเขาไม่เดินเข้าวงนะน่าจะปะทะกันอยู่นะครับตอนนี้นะอ่าเดินมาแล้วฝั่งซ้ายจังหวะนี้ต้องเจอเราแน่นอนครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวต้องจัดให้เขาก่อน น่าจะมาฝั่งซ้ายเนินครับผมสวัสดีครับพี่น้องมายังวะ อ่าเหมือนจะมานะครับตรงนี้ครับสวัสดีเพื่อนเปิดไฟโป๊ะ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 สโคปไปอ้าว ตาล่าของเราหมดพอดีครับผมทุกคนครับ ไม่รู้ว่ายังไงครับ ยู เอ็ม พี ครับกระโดดยิงไปครับหนึ่งทีครับ ลากอีกครับหัวแตกกระบาลโยกไปหนึ่งดอกครับแล้วเหมือนจะมีตัวฝั่งนี้หนึ่งตัวครับอย่าลืมครับ ไปไหนหรอวะผมว่าเขาน่าจะแบบวิ่งบนป้อมได้เลยวะน่าจะใช่แหละน่าจะขึ้นบนป้อมแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าวงก่อนอ่าด้านหน้าผมมีครับหนึ่งตัวครับเปิดไฟครับตรงนี้ครับโอ้โห damage นัดละแปดโอ้โห damage เบามากทุกคนนัดละแปดครับผม ไม่ถึง damage สิบด้วยซ้ำ บ้าไปแล้วครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเราทำไมมันเบาอย่างนี้สงสัยไม่ได้ซ่อมปืนได้เลยครับทุกคนครับจบเลยอ่ะ อุ้ยจบจริงจบจริง ไปเขาวงก่อนครับด้านหน้าของเราเหมือนจะมีตัวครับตั้งไอวอลใส่กันโบบาตรงป้อมครับอ๋ออยู่หลังต้นไม้เจอแล้วไหวก่อนแล้วกันเปิดไฟครับตรงนี้ครับ เปิดไฟอืออยู่หลังต้นไม้ยิงยากว่ะอ่ะเราเหมือนจะใส่กันครับโบบาโบบาตายหรือเปล่า ตัวหลังต้นไม้ไม่ตายเหรอ ผมก็ยิงไม่ได้แฮะ ด้านบนของเราก็มีนะครับเราต้องระวังนะ เผื่อเราแบบว่าเราเจอหลอยนะครับผม นี่ไงหลังต้นไม้สวัสดีครับเรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับ หนึ่งคิวมาเลยครับ <laughs> พูดไม่ท่องอีกแล้วเมื่อ พูดเร็วไปหน่อยนะครับ ว่าแต่ตัวด้านบนเนี่ยไปไหนวะ อ๋อนี่ไงอยู่บนบ้านครับกำลังจะลงครับเปิดไฟครับตรงนี้ครับหนึ่งทีครับโดนหัวครับ สองเมตรครับแตกเลยครับ ผมต้องการยาครับเดี๋ยวขอเก็บยาก่อนแล้วกันเว้ย โอ้โหไอวอลก็เยอะว่ะงั้นเก็บไอวอลด้วยดีกว่า อือหือ เก็บทีคือแบบลั่นไปเลยครับเสียงปืนของเราคือแบบลั่นไปเลยครับบนป้อมก็เหมือนจะยิงเราแล้วเนี่ยผมต้องเก็บกระสุนน่ะกระสุนผมแบบไม่มีนะ ไปครับกระสุนแดงก่อนครับผมเอาเยอะกว่านี้เว้ยแค่นี้มันน้อยเกินไปครับเกมนี้ได้เจ็ดคิวนะทุกคนนะบนป้อมยิงผมวะ ใช่บนป้อมนะครับ airdrop นะ โอ้โหโดนหัวนัดละสี่สิบ ทำไมมันเบาจังฮะ เบามากครับทุกคนครับ ลากหัวได้เปล่าวะ เหลือยาหกกล่องเลยครับต้องใจเย็นครับไอ้วอลเราเยอะอยู่ โหเกมโคตรตึงอ่ะโซโล่เหลือห้าคนในวงนะครับนับเราด้วยนะเปิดก่อน โดนหัวครับหนึ่งเมตรครับแตกพอดีเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ตายครับผมสวยพี่สวยเว้ย ชวนหน่อยแล้วกันครับจังหวะนี้ต้องลงแล้วว่ะถ้าผมไม่ลงตอนนี้ผมจะเสียระยะฟรีครับผม โอเค ด้านหน้าเหมือนจะเป็นสามตัวครับด้านหน้าน่าจะสามนะ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งก่อนแล้วกัน ไม่มีโดนว่ะมีแต่ระเบิดครับผม โอ้โห เขาลุมผมแน่เลยว่ะ หลังก็เข้านี่ว่ะหลังหนึ่งตัวนี่ไงเขาตั้งย่ออยู่ครับ มันเขาจะย่อๆด้วยนะไม่รู้ว่าย่อให้ผมหรือเปล่านะคนนี้นะครับผม น่าจะตีสิบสองทามเว้ย ให้วอนครับผม ผมว่าผมต้องกดฝั่งด้านบนเว้ย กดช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน ต้นหัวหนึ่งเม็ดโอ้โห damage เข้าหัวของผมมันเบาเกินไปครับถ้าไม่ยิงศัตรูไม่ตายเว้ย แต่กดช่วยหน่อยนะเพื่อนนะ บนป้อมอ่ะเออบนป้อมช่วยหน่อยดิ ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องดันไปอีกครับผมเราเสียจังหวะไปเยอะแล้วโอเค บนป้อมลงแล้วว่ะ แตกหนึ่งครับผม อู้ระเบิดไกลปะเนี่ยเพื่อน โอ้โหตัวนี้ระเบิดใส่ผมเลย เกินไปเพื่อนเกินไปเกินไปจริง เอ้าตัวนั้นไม่รู้หรอว่าเขาตายแล้วตัวนั้นอ่ะตัวไอ้วอตายแล้วนะเพื่อน นายไม่รู้จริงเหรอ ผมมีระเบิดเจ็ดลูกอ่ะต้องรอจังหวะครับผมเกมนี้ผมจะต้องที่หนึ่งเว้ย เอาละครับจังหวะนี้ครับใส่กันครับหน้าหลังครับผม ยังไงครับเจียนแขนไกลหรือตะไบครับอ่าแตกแน่นอนตัวนี้ โอ้โหไม่ทันว่ะ ยิงกดช่วยไม่ทันก็ผมจบเลยครับ ต้องรุมช่วยกันนะน้อง เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า ปะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า ปะเนี่ย มันเทิงเลยครับผม ปืนอื่นผมไม่ว่าครับแต่ เอ็ม เจ็ดเก้า ผมว่าอยู่ครับ แตกหนึ่งครับผมอ่าตีเป็นครับเหลือแค่ตีนี้กับเราแล้วครับ มาดิน้องมาดิน้อง ไปเดี๋ยวผมโยกซ้ายก่อนปาดมาตรงนี้โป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 กระโดดยิงแล้วตั้งวอลปิดมาหนึ่งทีกระโดดอีกทีปึ๊บเรียบร้อยชนะมาดิสิบคิวผม โซโล่ของเรา ว่าแชมป์ได้ครับผมสามดาวมาชิว ก็มาดิครับน้องเมื่อกี้กับตายโดนทั้งระเบิดโดนทั้ง เอ็ม เจ็ดเก้า ทุกคน โอ้โหเกมนี้บวกห้าสิบสี่แต้มอ่ะทุกคนเยอะจัดนะครับ และในที่สุดครับเราก็พิชิตสามดาวด้วยเจ้าตัวโซโลของเราได้สุดยอดจริงๆครับตบมือแล้วทุกคนครับเกมนี้จบอันดับที่หนึ่งได้มาทั้งหมดสิบ kill ครับผมอ่าแต่งตัวโซโลเป็นไงครับทุกคนครับสนุกกันไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย